บรรยากาศตามแนวชายแดนตอนนี้ ตึงเครียดขึ้นทุกขณะหลังเกิดเหตุทหารไทย เหยียบทุ่นระเบิดในพื้นที่แนวชายแดนไทยกัมพูชา จังหวัดศรีสะเกษเหตุการณ์นี้ทำให้มีทหารได้รับบาดเจ็บหลายราย และถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ เพราะฝ่ายไทยได้ประกาศระงับข้อตกลงสันติภาพทั้งหมด ซึ่งเป็นสัญญาณชัดว่าทั้งสองฝ่ายกำลังเตรียมพร้อมเปิดฉากปะทะกันอีกครั้ง ล่าสุดทางด้านของฝ่ายไทยพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้เปิดเผยเพียงสั้นๆ ถึงปฏิบัติการทางทหารและการเตรียมอาวุธหนัก ยอมรับว่ามีการเคลื่อนไหวทางยุทธการจริง แต่ปฏิเสธที่จะเปิดเผยรายละเอียด โดยให้เหตุผลว่าเป็นความลับทางทหาร เพื่อไม่ให้ฝั่งตรงข้าม รู้ความเคลื่อนไหวของไทยล่วงหน้า ขณะเดียวกัน ฝั่งกัมพูชากลับเกิดกระแสไวรัลในโลกโซเชียล เมื่อทหารเขมรออกมาขอร้องประชาชนของตัวเอง ให้หยุดถ่ายคลิป หยุดโพสต์ภาพการเคลื่อนไหวของรถถังและอาวุธหนัก หลังพบว่ามีประชาชนจำนวนมาก ถ่ายคลิปขบวนยานเกราะและกำลังพล แล้วโพสต์ลงโซเชียล จนกลายเป็นการเปิดเผยข้อมูลทางทหาร โดยไม่รู้ตัว ล่าสุดเพจจ่าไอทัพฟ้า ได้เผยคลิปและภาพจากฝั่งกัมพูชา ซึ่งแสดงให้เห็นเครื่องยิงจรวด BM 21 ถูกนำออกมาวอร์มเครื่อง คาดว่าเตรียมพร้อมนำกลับเข้าประจำการที่แนวชายแดน ไม่จบแค่นั้น เมื่อช่วงกลางคืนวันที่ สิบเอ็ด กันยายนที่ผ่านมา มีคลิปทหารเขมรจำนวนมาก เคลื่อนกำลังเต็มรูปแบบเข้าสู่แนวชายแดน โดยเฉพาะฝั่งภูเขาผี ทหารในคลิปแต่งชุดเต็มยศ พร้อมอาวุธครบมือ ประกาศชัดว่าพร้อมรบแล้ว
ត្រៀមមួយរយភាគរយស៊ូបងប្អូនយើងមើលខ្លាចវាអីពូវាងាញ់អីយើងមកទៅទឹកដីយើងទេយើងការពារទឹកដីយើងទេចាំជាការយើងទេងាញ់អីណោះងាញ់អីណោះមិនខ្លាចទេត្រៀមមួយរយភាគរយចូលមកដាក់មួយទុកវា
ยิ่งไปกว่านั้นสื่อข่าวของกัมพูชาเองก็เริ่มรายงานสถานการณ์ตรงชายแดนจังหวัดพระวิหารว่าสถานการณ์ตึงเครียดมากกองกำลังเขมรพร้อมรับคำสั่งตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโพสต์ข่าวดังกล่าวมีผู้แชร์กว่า หกพัน ครั้งและมียอดไลค์ทะลุ หนึ่งหมื่นหกพัน ครั้งสะท้อนให้เห็นว่าตอนนี้ฝั่งกัมพูชากำลังเร่งปลุกกระแสในประเทศและตั้งใจส่งสัญญาณเปิดศึกอย่างชัดเจนล่าสุดมีรายงานว่าจับตาช่องบกเขมรส่งกำลังรุกเข้ามาแล้วในขณะที่ในโลกออนไลน์มีการแชร์คลิปทหารเขมรเคลื่อนกำลังคนออกจากพนมเปญเตรียมประชิดชายแดนเมื่อคืนที่ผ่านมา ขณะที่มีรายงานข่าวจากพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาเผยว่าทหารไทยได้เข้าพูดคุยเจรจากับทหารเขมรในพื้นที่ช่องอานม้าจังหวัดพระวิหารเพื่อคลี่คลายสถานการณ์ความตึงเครียดที่เกิดขึ้นบริเวณแนวชายแดนขณะเดียวกันกองกำลังไทยได้ทำการลาดตระเวนและขึงลวดหนามเสริมแนวป้องกันเพิ่มในจุดช่องอานม้าเพื่อยกระดับความมั่นคงและสกัดการเคลื่อนไหวที่อาจก่อให้เกิดเหตุปะทะซ้ำรอยในอนาคตหน่วยความมั่นคงของไทยยังคงจับตาสถานการณ์อย่างใกล้ชิดพร้อมเน้นย้ำให้กำลังพลปฏิบัติภารกิจด้วยความรอบคอบและไม่ยั่วยุฝ่ายตรงข้าม
បានបានមកជាមួយគ្នាអានពីរៀនណាយកទៅរៀនចោះ
បើផ្លូវបើផ្លូវរបស់លក់ដូរ
គេឲ្យទៅលុយមក
เอาให้
មួយម៉ឺនបានមកបាន
เดี๋ยววันให้เงินไปเดี๋ยวไปซื้อให้
អានេះយើងនិយាយអោយកុំឲ្យមានរឿងជាមួយគ្នាណា
พูดว่า
កុំឲ្យមានបញ្ហា
มาอธิบายให้ฟังคือไม่อยากให้มีปัญหากัน
បាទ បាទបាទ អឺ
ขอบคุณขอบคุณ
អឺ ហើយខ្ញុំមកជួបខ្ញុំវាឲ្យយោបល់មកនោះឲ្យយើងសហការគ្នាបានល្អឲ្យចិត្តសតអស់គ្នាកុំឲ្យមានអីឧទាហរណ៍ថាអានេះមកអត់មានអត់មានទេ
อ๋อ
អត់មាន យើងអូខេយើងបានរួចគ្នា
โอเค ก็มาไอ้เบียกาหมด ถอดรูปบ้าง
បានបាន
ใช่ไหม เบียเบียกามี
អាសាខ្មែរ
เบียกาเลยมองอ่านเหมือน
អូថតបាន
ถอดถอดรูป
គាត់មើលអត់ស្គាល់ទេមើលអត់ស្គាល់
ก็ที่เบิกแรงก็
អូអូ
บอกเขาหน่อยว่า เราขอขนของขึ้นทางนี้ได้ไหมเพราะว่าของเราขึ้นลำบากช้ากว่าจะเสร็จ
เดี๋ยวสอนให้ถ่ายรูป
អ
โอเค บอกเขาหน่อยว่าเอ่อ
ส่วนบานค่อยๆยินเนี่ย
ขอขึ้นทางนี้ได้ไหม
បានធ្វើ ម៉េចឲ្យគ្រប់
ชำนาญ ผลบาง
គ្នាទៅវិញទៅមកស្គាល់អស់
คือ
ដល់មកគ្រប់នៅទៅមក
ทำยังไงก็ได้ให้เราเคารพ ซึ่งกันและกันเลยจะดี แต่เรานี่เรื่องบ้านเดี๋ยวเดี๋ยวเราบอกบอกบ้าน
ចាំមើលគឺនេះរួចសិនទៅហើយឲ្យប្រាំមកប្រាំជួបគ្នាអាច
อ๋อ
ណែ
เออคือเราโมโมโมเน่า
ណែណែណែ
คือ แกว่าให้ทำมันนี้เสร็จก่อนแล้วก็ให้งานพามาขึ้นมาแล้วก็เขาคุยกันรู้เรื่องเสร็จก็ใช้ได้ใช้ได้ปกติ แต่ตอนนี้ไม่ได้
ណែណែណែ
ทั้งหมดนี้คือข้อมูลและภาพรวมของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เราจะยังคงติดตามความเคลื่อนไหวอย่างใกล้ชิด และจะนำมารายงานให้คุณผู้ชมได้รับทราบต่อไป ขอบคุณที่ฟังกันจนจบ ขอให้มีแต่ความสุขความปลอดภัย ถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดข่าวสารที่กำลังร้อนแรง แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณที่รับชม